ตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วเริ่มสวดดังนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพพุทธา ด้วยอำนาจแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย สัพเพธัมมา ด้วยอำนาจแห่งพระธรรมทั้งหลาย สัพเพสังฆา ด้วยอำนาจแห่งพระสงฆ์ทั้งหลาย พระลัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง ด้วยอำนาจแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย อรหันตานันจะเตเชนะลักขัง พันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งพระอรหันต์เจ้ารักษา พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระสงฆ์ทั้งหมดทั้งมวล ขอให้เป็นไปตามคำอธิษฐาน สัพเพพุทธา ด้วยอำนาจแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย สัพเพธัมมา ด้วยอำนาจแห่งพระธรรมทั้งหลาย สัพเพสังฆา ด้วยอำนาจแห่งพระสงฆ์ทั้งหลาย พระลัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง ด้วยอำนาจแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย อรหันตานันจะเตเชนะลักขัง พันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งพระอรหันต์เจ้ารักษา พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระสงฆ์ทั้งหมดทั้งมวล ขอให้เป็นไปตามคำอธิษฐาน สัพเพพุทธา ด้วยอำนาจแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย สัพเพธัมมา ด้วยอำนาจแห่งพระธรรมทั้งหลาย สัพเพสังฆา ด้วยอำนาจแห่งพระสงฆ์ทั้งหลาย พระลัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง ด้วยอำนาจแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย อะระหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งพระอรหันต์เจ้ารักษา พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระสงฆ์ทั้งหมดทั้งมวล ขอให้เป็นไปตามคำอธิษฐาน สัพเพพุทธา ด้วยอำนาจแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย สัพเพธัมมา ด้วยอำนาจแห่งพระธรรมทั้งหลาย สัพเพสังฆา ด้วยอำนาจแห่งพระสงฆ์ทั้งหลาย พระลัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง ด้วยอำนาจแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย อะระหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งพระอรหันต์เจ้ารักษา พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระสงฆ์ทั้งหมดทั้งมวล ขอให้เป็นไปตามคำอธิษฐาน สัพเพพุทธา ด้วยอำนาจแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย สัพเพธัมมา ด้วยอำนาจแห่งพระธรรมทั้งหลาย สัพเพสังฆา ด้วยอำนาจแห่งพระสงฆ์ทั้งหลาย พระลัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง ด้วยอำนาจแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย อะระหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งพระอรหันต์เจ้ารักษา พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระสงฆ์ทั้งหมดทั้งมวล ขอให้เป็นไปตามคำอธิษฐาน พุทธังอธิษฐามิ ข้าพเจ้า ขออธิษฐานด้วยอำนาจแห่งพระพุทธเจ้า ธัมมังอธิษฐามิ ข้าพเจ้าขออธิษฐานด้วยอำนาจแห่งพระธรรม สังฆังอธิษฐามิ ข้าพเจ้าขออธิษฐานด้วยอำนาจแห่งพระสงฆ์ ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง Lucky Channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทาง สมัครสมาชิก Super Thanks Super Chat Super Sticker ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุ